วันนี้เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ อย่าลืมนะครับก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขึ้นบ้านใหม่เข้าคอนโดใหม่เข้าอะไรใหม่ๆหรือใครที่อยู่ยังไม่เคยทำบุญขึ้นบ้านใหม่เลย เราจะทำยังไงให้บ้านเรานั้นมีพลังขึ้นแบบถ้าเราเป็นคนเชื่อ คุณต้องมั่นใจคุณต้องศรัทธาก่อนว่า คุณต้องเชื่อว่าบ้านนั้น ให้ผลกับเราจริงๆครับ เรามาเริ่มต้นตอนนี้ครับ ถึงคุณจะซื้อบ้านใหม่ถึงคุณจะบ้านเก่าไม่เคยทำบุญขึ้นบ้านใหม่เลย ทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่ของผมไม่ใช่นิมนต์พระมาสวด เก้าองค์ไม่ใช่ครับทำบุญบ้านผมคือ ปลุกให้บ้านนั้นลุกขึ้นมาต่อสู้กับเรา อันดับแรกคือล้างบ้านครับ ล้างบ้านทำความสะอาดบ้าน ผมเคยพูดบ่อย บ้านที่สำคัญที่สุดคือประตู หน้าต่างทุกช่องลมที่เข้าบ้านภายในบ้าน นั่นคือสิ่งที่สำคัญ ทำความสะอาดตรงนี้ ฮะ เช็ดทำความสะอาดปัดหยักไย่เอาขี้จิ้งจกออกแค่บ้างครับ ถามว่าทำไมต้องขี้จิ้งจกจิ้งจกเนี่ยครับ จิ้งจกเนี่ยเป็นเทวดาตัวหนึ่งนะครับ มันชอบสละชีพตายอยู่ข้างๆหน้าต่าง กับตายอยู่ข้างๆประตูคุณสังเกตว่าจริงไหม เวลาเราจะออกไปไหนแล้วมันจะทัก มันให้คุณตัดสินใจก่อนว่าเฮ้ยวันนี้เป็นยังไงบ้างนี่คือเทวดาองค์หนึ่ง ที่ยอมตายอยู่หน้าประตู ผมถามว่าทำไมผมพูดอย่างนี้ครับ ผมพูดถึงพระเดชพระคุณ หลวงหลวงเตี่ยวัดโพครับ ผมเคยถามท่านนะ ท่านบอก ธนากร นั่นเทวดานะเปิดประตูต้องระวังนะ เทวดาคอยเตือนเราเปิดไปฆ่ามันเรื่อยเลยเอาคอยคอยดูผมก็เลยจำนี้ได้ตลอดและเป็นเรื่องจริงครับ เขาจะมีซากที่สละชีวิตอยู่บนประตูอยู่เยอะครับ แต่ ประตูครับมีเทพทวยเทพเทวดาอยู่ซ้ายขวาครับ เขาเรียกว่าหมึงซิง บ้านเราจะวางเป็นกลวยแดงๆครับ จริงๆยังมีครับ มีสององค์นี้ติดอยู่หน้าบ้าน องค์องค์หนึ่งชื่อว่าสิงซกปอ อีกองค์หนึ่งชื่อว่าเว่ยซีเกียง ครับใครที่ติดตามคลิปผมผมเคยเล่าให้ฟัง ครับตรงนี้ครับเขาช่วยขจัดปัญหาแล้ว อันนี้คือตัวสำคัญที่สุด สำคัญที่สุดเพราะเป็นยามเฝ้าประตูจะเปิดให้ใครเข้าก็ได้ตามคำสั่ง นะจะเข้ามาสู่โหมดของการแต่งตั้ง เนี่ยยังมีเนี่ยครับตรงนี้ครับ หนึ่งทำความสะอาดบ้านทำยังไง แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับเป็นพิเศษ ฝาข้างๆมีรอยร้าว ตรงนี้ต้องต้องต้องฉาบเสียไม่ฉาบก็ไม่เห็นคือ วอลเปเปอร์ ปิดเลยครับ บ้านทุกหลังนะครับเดี๋ยวนี้มันก็เลยไม่สร้างเหมือนสมัยก่อนครับสมัยก่อนไม่ค่อยมีรอยร้าวเพราะว่าเขาไม่ใช่ก่ออิฐแล้วฉาบปูนเขาเทเลย ครับผมยังอยู่ทันยุคเทครับ มีผู้ใหญ่คนไหนที่ดูผมและทันยุคเทก็มาเล่ากันบ้างนะครับที่ก่อเป็นผนังผนังแล้วก็เทเทแล้วทำพื้นนะครับนั่นคือยุคเก่ามันจะไม่ร้าวแต่มันจะมีรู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 อยู่ ใส่กระบอกไม้ไผ่เวลาซ่อมนะครับอันนั้นหนึ่งฉาบทำความสะอาดหมด แล้วที่สำคัญที่สุดครับ ใช้ผ้าคนจีนเรียกว่ามันจะมีสองประเด็นหนึ่งผ้ายันจิงกวงนี่เป็นผ้ากับใช้ กระดาษยันจิงกวง เผาลงบนน้ำแล้วละลายมาเช็ดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางอะไรทั้งหมด แล้ว ไม้อันดับหนึ่งของผมครับใบทับทิม ใบทับทิม ใส่ คนประจีนเรียกกระแป๋ง ผมเรียกกระป๋อง กระป๋องตักน้ำห้าถังเอามาวางเลยครับห้าถังลงทุนหน่อยครับลงซื้อถังเล็กๆก็ได้ครับถ้าเป็นคนพวกคอนโดคอนโดอะไรนะครับ วางทับทิม พรมพรม เฮงไร้ซวยคือเฮงไร้ซวยคือไม่ดีออกไปสิ่งดีๆไหลเข้ามาพรมให้มันมีชีวิต ถ้าให้ดีนะครับคุณตอนนั้นนะครับเปิดเพลงบ้าง บางท่านที่มีบ้านเลขที่ตรงเลขห้ากับตรงเลขเก้าครับ ให้เปิดดนตรีไทย นะ แล้วนอกนั้นแล้วแต่ครับบ้านร้างนานๆต้องเปิดคึกคักมีชีวิตหน่อย ให้มันตุ้ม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 นะครับให้มันมีพลังขึ้นแบบว่าลุกขึ้นลุกขึ้นอ่าให้มีชีวิตขึ้น อ่า ใบทับทิมสำคัญเห็นไหมครับ คุณคุณปลูกต้นหนึ่งสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทนี้ได้ใช้เยอะเลยครับ ดูฤกษ์ยาม สำคัญครับ ดูฤกษ์ยามวันเข้าบ้าน ถ้าดูปฏิทินผมมันจะเขียนวันที่เปิดร้านครับ เปิดร้าน หรือวันเตียวันเพ็ง วัน วันเตียวันเพ็งคือวันที่เดี๋ยวเราจะต้องต่อครับ สองอย่างนะครับอันหนึ่งทำความสะอาดบ้านสองใช้ผ้ายันจีกัวเช็ดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด แล้วดูฤกษ์ยามสาม ไหว้ฟ้าดิน จัดโต๊ะครับจัดโต๊ะไหว้ฟ้าดิน หนึ่งที่จะต้องมีคือกระถางธูปครับ เราไปตั้งโต๊ะอยู่หน้าบ้านครับ ตั้งโต๊ะอยู่หน้าบ้านไม่ใช่ข้างล่างนะครับ ตั้งโต๊ะอยู่หน้าบ้าน ก่อนที่ผมจะเลยไปผมจะพูดให้ฟังนิดนึงครับ การไหว้ ฟ้าดิน มีโต๊ะ แล้วมีเทียงเถาจี้ ปูไว้หน่อยนะครับเป็นกระดาษแดงๆเป็นลายเนี่ยครับเป็นเนี่ยเหมือนที่เขาไหว้เจ้าคุณจำไว้เทียงเถาจี้และเอากระถางธูปด้วยครับ ถ้าคุณอยู่ยืนถือถือธูปแล้วคุณยืนอยู่หน้าบ้านไปไหว้โดยไม่มีข้างล่างนะครับ สัมภเวสี อ่าไม่ต้องพึ่งหมอปลาครับ สัมภเวสีที่มันรออยู่หน้าบ้านมันจะคิดว่าคุณเชิญเข้าบ้านบ่อยๆและมันจะถือโอกาสเพราะคุณเป็นเจ้าของบ้าน มันก็จะเข้าบ้านครับแล้วหลังจากนั้นจะวุ่นวายไปหมดเพราะนั้นจำไว้ ยืนในบ้าน ห้ามยกออกไปไหว้โดยไม่มีโต๊ะไม่ใช่ไหว้ฟ้าดิน หรือไหว้ไฉสิงเอี้ยตอนปีใหม่ ทำไมนะครับ เราก็จัดโต๊ะไหว้ฟ้าดิน เทียนแดงหนึ่งคู่ และธูปหนึ่งคู่ แปลว่าสองสองฟ้าดินฟ้าหนึ่ง ดินหนึ่งครับหนึ่งคู่นะครับ น้ำชาดีๆสามแก้ว หรือสุราห่อห่อ สามแก้ว ต้องเป็นของดีนะครับไหว้ฟ้าดินไม่ใช่ของกระจอก <laughs> มีแบรนด์หน่อยครับอ่าครับ ผลไม้มงคล ผมบอกง่ายๆมีสับปะรดมีส้มมีกล้วย มีแอปเปิ้ลสี่อย่างครับไม่ใช่ห้าอย่างครับ สี่อย่างครับ ผลไม้สี่ฤดู ฟ้าดินเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับฤดูกาลของประเทศจีนครับฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวเพราะฉะนั้นผลไม้พวกนี้ตรงตามฤดู สมัยนี้เราทำได้ออกตลอดทุกฤดูแต่เขาถึงมีตรงนี้ครับได้สี่ฤดูกาล ส่วนผลส้ม ที่เราเรียกว่าไต่กิกหมายถึงความเป็นสิริมงคล สับปะรดหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง กล้วยหมายถึงความหอมหวาน และแอปเปิล แอปเปิลคนจีนเรียกว่าผิงกังผิงกังนั้นหมายถึงความสงบความสุขครับ อ่าอันนั้นก็มีครับถ้าจะให้ดีใส่สักถ้วยหนึ่งครับ มีถั่วห้าสีครับ ถั่วเขียวถั่วดำถั่วแดงถั่วขาวถั่วขอให้เป็นห้าสีเป็นถั่วห้าธาตุ ครับธาตุไม้ธาตุไฟธาตุดินธาตุทองธาตุน้ำธาตุทองมันสีขาวธาตุน้ำสีดำหรือสีน้ำเงินธาตุดินสีเหลือง นะถั่วมักจะมีครบอยู่ครับในห้าสีนะก็ต้องมีครับ อาหารเจหกอย่างไหว้ฟ้าดินไม่ทำร้ายสัตว์เลย หกอย่างครับ นะอันนั้นเราก็จะกระดาษเงินกระดาษทอง อาหารชั้นดีเกิดจากธรรมชาติ อันนี้คือไหว้ฟ้าดินชุดใหญ่ สำหรับท่านที่เข้าบ้านใหม่จริงๆแล้วเจ๋งจริงๆชอบจริงๆ แต่ถ้าเป็น พวกเราธรรมดานะครับ ยกออกได้ครับ ไม่ทำเลยครับก็ได้ก็คือไม่ไหว้ฟ้าดินเลยครับ นะถ้าไหว้แล้วก็ขอให้ครบสูตรถ้าไม่ไหว้ก็ไม่ไหว้เลย ทำความสะอาดแล้วก็ผ่าน เข้าสู่โหมดที่ทุกคนต้องทำครับ บ้านทุกบ้าน ต้องมีจุดพลัง นะ คอมพิวเตอร์ต้องมีฮาร์ดดิสก์ บ้านต้องมีเตาครัวครับ นี่ครับจุดพลัง วันนี้ผมให้ให้ดูครับ ผมไม่ได้มาบอกขายอะไรนะครับแต่ผมให้ดูเจ้าเตา เจ้าเตาบางคนไม่เคยเห็น แต่เห็นแต่ฮูตัวนี้ นะฮะ ฮะ ฮูตัวนี้ที่ผมทำแจกครับอันนี้คือฮูที่เจ้าเตา บางท่านก็เล่นตัวนี้เลยครับ วางแปะไว้ตรงข้างเตา เขาจะมีเห็นไหมขาวๆข้างๆอ่ะก็จะมีเป็นอะไรรู้ไหมครับ เป็น เป็นบัญชี ไม่ใช่ยมพบาลแต่เป็นบัญชีสำหรับจดบันทึก เพราะอะไรครับ คนจีนเนี่ยครับ เวลาข้างเตาจะเป็นโต๊ะกินข้าว ครอบครัวจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา วันนี้ก็นั่งเป็นไงเตี่ยถามเอ๊ะวันนี้ลื้อขายของได้เท่าไหร่ ไม่รู้ป่ะเตี่ยวันนี้อ้วกโกงตาชั่งไปได้ หนึ่งกิโลว่ะได้กำไรเยอะ รู้ไหมเจ้าเตาจดบันทึกแล้วเวลาเขาขึ้น ซิงเจียทีขึ้นไปบนสวรรค์ไปรายงานเฮ้ยบ้านนี้ลูกชายมันขี้โกงเว้ย ใช่ไหม เพราะทุกคนไปนั่งสังสรรค์พูดคุยกันที่โต๊ะหาเตี่ยบอกเอ้ยหรือทำไม่ดีถ้าเตี่ยไปติไปว่าพับเจ้าเต่าโอ้ ผู้ใหญ่มีคุณธรรมตรงนี้เราก็ยังยกอยู่แปลว่าถ้า เป็นนั่งโต๊ะเนี่ยแบ่งผลประโยชน์โดยไปขโมยเข้ามาทางนั้นคือบ้านโจร เพราะนั้นบ้านโจรจะไม่มีโชคลาภ <laughs> เนี่ยครับอันนี้ผมสอนอยากครับเพราะนั้นการเชิญอัญเชิญเทพเจ้าเตา จุดพลังให้เตามีนะครับเตามีการไหว้เตา แน่นอนครับเตาครัว ต้มไก่ ซาแซครับ สามอย่างไหว้ ซาแซคือสิ่งที่มีชีวิตสามอย่าง สัตว์ปีก นะ สัตว์สี่ขา และสัตว์ที่ว่ายในน้ำได้ สามอย่างหรือจะเป็นปลาหมึกปลาหมึกคนจีนชอบครับเพราะอะไรครับ ทำน้ำจิ้มเลยมันอร่อยไม่ใช่ครับปลาหมึกมันมีหนวดอยู่แปดเส้น ทั้งแปดทิศเลยครับ อ่าอันนี้เรียกซาแซครับ ผลไม้หลายๆชนิด สุราสามถ้วย ฮะ ถ้าเป็น เบียร์เล่นเป็นกระป๋อง นะฮะ มีอะไรบ้างล่ะครับมีสิงห์ มีลีโอ นะฮะมี อาซาฮี เอามันหมดสามอย่างนี้ครับวางไว้เนี่ยเขาเรียกว่า ไหว้สุราอันเลิศรสครับ บัวลอยอ่างอีสามถ้วย นะครับ แล้วก็มีการขอพรจุดกระดาษเงินกระดาษทอง เชิญเจ้าเตาทำยังไงครับกลับเป็นง่ายนิดเดียวในช่วงเชิญ เปิด เตาแก๊ส เปี้ยนะครับเปิดให้ไฟลุก สองนาที เป็นอย่างต่ำมาแล้วครับขอกราบเรียนเชิญเทพเจ้าเตามาสถิตอยู่ณตรงนี้เปิดไฟปั๊บไฟขึ้นเลยครับไม่ต้องเอาหม้อวางครับทีนี้เราก็ในขณะที่เทพเจ้าเตาอยู่เราก็อัญเชิญขอพร ขอให้ท่านมาสถิตอยู่ตรงนี้ ลูกหลานทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง เพราะทุกอย่างมันเป็นสตาร์ทมันเป็นหัวใจของบ้าน เกิดขึ้นแล้ว ขอถวายกระดาษเงินกระดาษทองเผาเลยครับ เผาให้เห็นเลยครับกระดาษเงินกระดาษทอง อ่าจุดตุ๊บว่าก็ไหว้มันตรงนั้นครับ เสร็จ ก็ปิดครับ อ่าไปสุดท้ายครับ เส้นไหว้วิญญาณบรรพบุรุษและเจ้าที่ ใครที่ตั้งตีจูเอีย ก็ไหว้ใครที่ไม่ตั้งตีจูเอียก็เดินออกมา หน้าบ้านเข้าสู่ประตูแล้ว นะเข้าสู่ประตูแล้วนะครับ เข้าสู่ประตูแล้วยืนหันหน้าเข้าไปในบ้านสำหรับคนที่ไม่ตั้งเจ้าที่ ให้คิดว่าข้างหลังตรงกลางที่เรามองนั้นอากงนั่งอยู่ครับ ก็ตั้งของไหว้เจ้าที่ อ่าของไหว้เจ้าที่คุณจะไหว้อะไรแต่ ขาดที่ไม่ได้คือน้ำชา เหล้า ขนมจับกิ่มทึง ผลไม้สักห้าลูกหนึ่งเอาไต่กิกง่ายๆ ไหว้เจ้าที่บ้านให้นึกว่าทั้งบ้านนี้เจ้าที่อยู่ตรงนี้ ไหว้ หรือเราจะเริ่มเซ่นไหว้บรรพบุรุษหลังจากไหว้เจ้าที่ ก็ทำ นะ แล้วสามอย่างที่จะต้องอยู่ในบ้านต้องทำคือหนึ่ง เตานั้นเปิดพลังแล้ว หุงข้าวผัดกับข้าวทำอาหารด้วยเตาเลยครับ ขึ้นโต๊ะ ทั้งครอบครัว กินอาหารในวันนั้น แล้วนอนที่บ้านในวันนั้น นี่ครับ เป็นวันเพิ่มพลังให้บ้านกับคุณ พร้อมที่จะไปด้วยกัน เข้าสู่ความสำเร็จ บ้านรวย คุณมีความสุขคุณรวยบ้านก็จะดูดีมีพลังเทวดาอารักษ์ก็จะมาช่วยเหลือนี่คือเรื่องของการทำบุญบ้าน ครับเอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ